มัดรวมผ้าซาตินว่าของที่ร้านเนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง เรามีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวนะครับสำหรับผ้าซาตินเริ่มมาด้วยตัวแรกนั่นคือผ้าซาตินยืด ชื่อว่าผ้าซาตินยืดแต่ว่ามันไม่ยืดครับผมมันมีสปันเด็กผสมเพียง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่แค่เพียงเด้งๆเท่านั้น เนื้อนุ่มไม่หนามากเหมาะกับอากาศประเทศไทยตัดชุดออกมารับรองครับใส่สบายแน่นอน ตัวที่สองครับผมนั่นก็คือผ้าซาติน silk นั่นเองครับตัวนี้จะเป็นผ้าซาตินที่มีความบางอยู่ในตัวนุ่มลื่นนะครับผมแต่ว่าผ้าจะมีความบางลูกค้าส่วนใหญ่นำไปทำผ้าพันคอไปพิมพ์ลาย ตัดชุดก็ได้ครับแต่ว่าถ้าตัดชุดกับผ้าตัวนี้ต้องใส่ซับในเพิ่มเนื่องจากมันมีความบางอยู่ในตัวไม่งั้นมันจะโป๊นะครับผมมาต่อกับตัวที่ สาม ตัวนี้คือผ้าซาติน silk แบบย่นนั่นเองครับตัวนี้นะครับจะมีความบางคล้ายๆซาตินก่อนหน้านี้ครับผมแล้วก็จะมี texture ย่นๆแบบนี้สวยมากตัวนี้มาใหม่ไม่ซ้ำใครไม่ซ้ำตลาดแน่นอนครับทางร้านแนะนำมากตัวนี้ นุ่มทิ้งตัวใส่สบาย ต้องตัวนี้ครับซาติน silk ย่นราคาก็ไม่แพงครับผมเรามีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับผมตัวนี้มีถึง ยี่สิบสี่ สีกันเลยทีเดียว และตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือผ้าซาตินดิสโก้นั่นเองที่เป็นยอดฮิตของทางร้านตอนนี้ตัวนี้ขายดีที่สุดเนื่องจากว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่ซ้ำใครในตลาดมันเลยทำให้ตัวนี้ขายดีที่สุดครับและฝากไว้ด้วยครับร้านขายผ้าประดับตกแต่งออนไลน์นะครับผมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนึกถึง SITT Textile ที่เดียวเท่านั้น สามารถดูสินค้าของทางร้านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิทเท็กซ์ไทล์ ดอท คอม ทุกเรื่องผ้าครบจบที่เว็บไซต์ของเรา ชอบผมชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อ support กันด้วยครับ